วันนี้จะมาผัดดอกกระหล่ำใส่กุ้ง หั่นตามชอบเลยนะ แล้วก็นำไปแช่น้ำก่อน ใส่เกลือเล็กน้อย แช่ไว้ 15 นาที บางทีมีหนอนตัวน้อยๆ จะได้หลุดออก ก็ล้างน้ำให้สะอาด ทีนี้ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนใส่กระเทียมสับลงไปเจียวให้หอมเลย ใส่ดอกกระหล่ำลงไปได้เลย ผัดให้ดอกกระหล่ำเข้ากับน้ำมันทั่วกันดีก่อนนะ เมื่อทั่วเข้ากันดีแล้วเราก็มาปรุงรสใส่รสดี ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำตาล ผัดต่อไปเรื่อยๆ จนผักใกล้จะสุก เติมน้ำลงไปเล็กน้อย ทีนี้ก็ปิดฝาทิ้งไว้สักครู่นะ เมื่อผักใกล้สุกก็ใส่กุ้งลงไปได้เลย ผัดไปอีกหน่อยให้พอกุ้งเกือบสุก ต้นหอมตัดท่อนเตรียมไว้แล้วใส่ลงไปเลย ใส่ซอสหอยนางรม ทีนี้ก็ผัดให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างสุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยจัดเสิร์ฟได้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดดอกกระหล่ำใส่กุ้ง ผักกรอบอร่อยค่ะ